เฮ้ฮัชชา ลิเกลูกทุ่งสาว สุภัตตาพันธุรัตน์ แสดงแล้วจ้า
ร่วมด้วยวงดนตรีปีพาทสมเกียรติบ้านกงธนู บรรเลงรับรอง ขอบคุณลุงใหญ่ยุทธยาดรเนตรพันธุรัตน์
ดร.อเนกพันธุรัตน์ ลุงใหญ่อยุธยาสรรสร้างผลงานดีสู่สายตาท่านผู้ชม ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า
พอถึงเวลามาแล้วเจือเจ้าหวานแวววิงวอนทุกเคยคลายร้อนผ่อนพักเอาลูกรักมาเล่น คุณนาคุณนายยิ่งชายอย่าบายหน้าเบนให้สุขสมร่มเย็นเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองมีงานเชิญหา ถนนราคาไม่แพงมีทั้งเสียงและแสงอีกทางผู้แสดงเกิดกอง ไม่เล่นฉากเล่นไฟ หนเอามามากไม่กายกองไม่เปลืองข้าวเปลืองของนักรถนักราคนเอามาเป็นคัน สุภัตรามาแล้วสุภัตราแสดงแล้วแม่จ้าอย่าแซวได้โปรดสงสารรูปสวยน่าซื้อไม่ดื้อไม่รั้นอย่าเหยียดหยานกันไป ใหญ่ เรามากินทางศิลป์ศิลปินมีแต่สวยๆเราไม่เล่นชอบช่วยเอาความสวยมาโชว์หรือก็ใช่ รูปธรรมงามปธรรมโมยลิเกเป็นงามไม่รู้จะทำอย่างไร แม่จะเห็นใจลิเกเขาสวยนะมาช่วยกันเชียร์วอนคุณนะคุณนายลิเกเขาสวยนะมาช่วยกันชมให้มาชมลิเกยอดนิยม ฉันขอบอกอักษรย่อได้ไหมพี่
อักษรย่อ
อักษรย่ออ่ะ
ขอไข่จ้ะ
เฮ้ย
มึงจะผลักกูทำไมเนี่ย
ขอไข่ต้องไปขอขอดแน่มึงเชื่อกูเถอะ
อ้าวมึงไม่ได้สะกดด้วยคอควายเหรอ ขอไข่หรือ
กูเปลี่ยนเป็นขอไข่แล้ว
ขอไข่
ขอ
เออไม่ต้องอาย
ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึง ไอคนนั้นไม่ชื่อไอขออ้า
เอ้ยไม่ใช่เขาอายอยู่
ไม่ต้องอายบอกมาเลย
ก็ขอพี่ขุนไงจ๊ะ
ฮะ ไอคน ควร
เจ้าบอกว่ารักพี่
ทำไม ใช่สิจ๊ะพี่
มันหมายความว่ายังไงพี่ก็นึกว่าขอขอด
อีควร
ขอคอร์ดได้เหรอ
กูถามจริงๆเหอะ
ทำไม
มึงไม่รักกูเลยล่ะ
โอ๊ยไม่รักหรอกรูปร่างแบบนี้
เมื่อวานมึงจำได้ไหม
ทำไม
กูสาไปตลาดไปซื้อเสื้อในยางวาโก้3 ตัว 10ตลาดนัดให้มึง ถ้าไม่รักกูเอาเสื้อในกูคืนมา
อยากได้เสื้อในคืนเหรอ
เออ
ไปเอากับอีด่างหลังวัดนุ่น
เฮ้ยอีด่างนี่ใครวะ
หมา
วาย ไม่รักกูใช่ไหม
ไม่รัก
อีควร
ทำไม
นาย มึงนึกมึงสวยเหรอ
ทำไม
นึกว่ามึงงามเหรอ
ก็พอตัว
มึงนึกว่ามึงขาวเหรอ เมื่อวานกูเจอสวยกว่ามึงงามกว่ามึงขาวกว่ามึง
จริงเหรอ
เขายังไม่เอากูเลย
ก็ดีแล้วแหละ
ไม่รักกูไม่รักกู
พี่จะรักไม่รัก
พี่ไม่รักสมควรหรอกพี่รักอย่างน้องสาว
รักกับน้องสาวเหรอ
ใช่
จะทำยังไงดีนะ
เอาแล้วอีกตัวเอาแล้ว
ให้เธอ
สุทันตา
ตอบรักฉันมา
อย่าทำอย่างนี้เลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะทำยังไงดีนะ
โอ้โห
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้
กลับ จะผลักทำไมแล้วเนี่ยเอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
ความในโดยไม่ต้องตอ
หยุดนะสมควร
บ ว่ารักว่าชอบเธอมากนักให้ฉันจะทำยังไง
แน่
กลับไป
จะทำยังไงกันดี
เฮ้ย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 
มีเพียงฉันและเธอ
แฮ่แฮ่
มึงไม่มาช่วย
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ
กลับไป ไม่กลับใช่ไหม
พี่ขุน
ตบมาทำไมวะ
จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
โอ้หน้าหนาวเฮ้ย
โอ้ย
เว็บเดียวแค่ดู
จะมาดูยังไงแล้ว
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
ดูไม่ได้หรอก
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
กลับไป
จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย
สมควรพี่ไม่ชอบ
ก็เลยแค่ฟอร์มทำเป็นอ้ำค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหมจนเธอมาขอมาโทรเข้าทางเลยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรห
เอาเฮ้ย ไอ้คน เอาแล้ว ไม่ชอบจะทำไม
กูเกิบ
า เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงเขาสั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูทำ
แบบมาให้รอแต่
กลับไป ไม่กลับใช่ไหม
เอาอีกแล้ว เฮ้ย งวดนี้ต้องมีสอง มันตบไปสองที
สองครั้งแล้วนะพี่ขุน ทำเป็นเนื้อเต้นเล่นตัวหรือพี่หวาดกลัวไม่กล้า
พี่กล้าอยู่แล้ว
ทำเป็นห่างเห เสน่หา ไม่รู้ภาษา ใจสาวตัวน้องนั้นซาแต่ตัวพี่กลับไม่สู้ หดหัวเหมือนงูแมวเศร้า
โอ้โห อายเขาไหม มันดูถูกมึงอายเขาไหม
กูรู้แล้วไม่ต้องย้ำ
ว่าเป็นงูแมวเต่า
อยู่แม่ชมตรูมาบอกว่างูพี่เหี่ยวก็อย่ามา ทำเหี่ยว โอหัง
แล้วจะทำไม
ถ้าไม่อยากลิ้นห้อยให้ถอยไกลห่าง ก็อย่ามาแย่หางูเห่า
หางูเห่า
นี่มันน่าลองปะโทมาชวนพี่เล่นใหญ่มาชวนนะพี่เล่นหน้าลง
เล่นไม่ได้เหรอ
ไม่เอาไม่เล่นตากล้องเขาเห็นกันโลง
นี่อายตากล้อง
ถ้าแน่จริงมาหลังโลงไม่เล่า
แน่
เฮ้ย
จะเอาเหรอ
นี่ก็เดินตามต้อยเลย
โอ้นี่ในเรื่องเขาให้มึงเอานะ
ไม่
หลังโลงจะเอาอีกเหรอติดคุกเถอะนะมึง
ถ้าแน่จริงหลังโลงไม่เล่า เธออย่ามาสะแองแกล้งสะออก ต่อให้แทนอ้ออ้อก็ไม่เอา
พี่ขุน
เฮ้ย ไอ้ขุนแรงไปหรือเปล่า
ครั้งหนึ่งก็แล้ว ครั้งสองพี่ก็เตือนแล้ว แต่เจ้ากลับมาดื้อกับพี่ พี่บอกเจ้าแล้วไงว่าพี่รักอย่างน้องสาว ถ้ารักอย่างผัวเมียพี่ทำไม่ได้ ถ้าคืนเจ้ายังทำนิสัยไม่ดีอย่างนี้อยู่จำไว้เถอะ ชาตินี้ทั้งชาติขาอ่อนพี่ขุนเจ้าก็ไม่ได้เห็น
นี่เจ็บไหมสมน้ำหน้าไม่รักกู
พี่ขุน พี่จำไว้เลยนะ ถ้าพี่ผิดหวังจากพี่น้ำค้างมาวันใด ไม่ต้องให้ฉันมาเช็ดน้ำตาด้วย ได้ตังค์จากแม่มาแล้ว จะไปเที่ยวดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดค่ำ
มันไส้สมควร
นี่แน่
เป็นไรของมึงอะน่ะ
อา
มึงไม่ต้องอายเลยไอ้คน
เฮ้ย
เจอน้ำค้างแล้ว
น้ำค้างแล้ว จำได้ไหมที่กูบอกมึงไว้
จำได้
น้ำค้างเป็นคนพูดเพราะ
พูดเพราะ
พูดเพราะมาก
เรียบร้อยมันผ้าพับไว้
มึงรอฟังได้เลย
ถ้าอย่างนั้นเฮ้ยกูจะตั้งใจฟังเว้ย
ฮะ
มึงรอฟังได้เลยทั้งคู่
รอ
เอาเว้ยฟังเว้ย
พึ่งหูรอได้เลย
เขาเรียกตั้งหูรอไว้เลย
เขาตั้งหูหมาแล้ว
ฟังนะ
เอา
น้ำค้างจ๋า
อะไร
โอ้โห
ไอ้คุณ เพราะหรือยัง
เพราะมากเลยมึงอะไรกูได้ยินมั้ยเนี่ย
จะเรียกทำไมจะพูดก็ไม่พูด
อะไรวะ
สงสัยทั้งวันไม่ได้พูดพอเปล่งเสียงทีแรกอาจจะเป็นแบบตะคอกไง
ลองใหม่
ลองใหม่ ค้างจ๋า
มึงจะเรียกทำไมนักหนาเนี่ย เรียกแล้วก็ไม่พูด มีอะไร
เพราะเนาะ
สงสัยเป็นวันนั้นของเดือนมั้ง
สงสัยเธอมันอารมณ์ไม่ค่อยดี
คุยกัน น้ำค้าง ที่พี่ขุนมาวันนี้เพราะว่าวัดบ้านทุ่งลุยลายของเราจัดงานประจำปี นี่ก็แต่งตัวสวยแล้วไม่ต้องแต่งตัวใหม่หรอกพี่จะชวนน้ำค้างเอาไปเที่ยวกับพี่
นี่ไอ้ขุนมึงชวนกูอย่างนั้นเหรอไม่ต้องไม่ต้องกูมาคนเดียวกูไปคนเดียวได้
สรุปไม่ไป
กูไม่ไปกับมึงหรอกกูไปคนเดียวได้
ไม่ไปก็ไม่ไป งั้นขุน มีอะไรบอกน้ำค้างสักอย่างหนึ่งได้ไหม
มีอะไรรีบๆพูดจะรีบไปแล้ว
มึงมีอะไรบอกไปเลย บอกให้เขารู้ไปเลย
บอกให้
เออ
น้ำค้างจ๋า กินข้าวหรือยังจ๊ะ กูพูดไม่ได้วะ
โอ้โหมันไม่ยากเลยไอ้ขุน
พูดยังไง
น้ำค้างจ๋าขุนรักน้ำค้างแค่นี้เอง
น้ำค้างจ๋าคุณรักน้ำค้าง น้ำค้างจ๋า เข้าห้องน้ำหรือยังจ๊ะ
ว้ายไหลมาไหลใต้
จะถามทำไม
พาเขาไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
กูว่าไม่ได้เรื่องแน่
พี่ไม่กล้าบอกว่าพี่คนนี้รักน้ำค้าง
ไอ้ขุน มึงรักกูอย่างนั้นเหรอ อย่ามาล้มคอ บอกไอ้ขุน ไม่มี สกุล อย่ามาเกี่ยว มึงต่ำแค่เกือก อย่าเสือกมาเกี่ยว อย่าคิดมาเกี่ยวก้าวกาย น้ำค้างพองผุดประดุจดังเพชร มึงมันแค่เศษกรวดทรายข้าง
เฮ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
ถมน้ำลายใส่หน้าด้วย
ถมน้ำลายใส่หน้าไอ้ขุน
โอ้โหใช้ได้เหรอเว้ย
ยก มือลูบ ยืนจูบน้ำลาย
โอ้โหไอ้ขุน ไอ้หน้ามืด
โอ้โหมันจูบไปได้ไงวะล่ะ
น้ำลายยังจูบ
ช่างหอมเหลือลายสะเล
โอ้โหตะเล
โอ้โหอยากจะอ้วก
แม่หอมจังเลย ไอ้คุณไม่เคยทุเรศหอมขี้สะเลดเหลือลาย
อุ้ยกูจะอ้วก
ถ้า3 เดือนเมื่อไหร่ ให้หลัง คุณถึงจะละ น้ำได้
โอ้โห
ไปแล้ว
ไปขนาดหนักเลยนะเนี่ย
มึงเห็นไหม อาการหนักเว้ย
โอ้
ว่างๆพาไปให้พระรดน้ำมนต์มั่ง มันบ้าไปแล้ว ไอ้คุณ
สงสัยเนี่ย
ดาวร้ายออกมาแล้วแจ๋วกันไปเราดื่มนมจากเต้าสิงเตีย ชอบสร้างปัญหาคนเรียกว่าอาเฮียแต่บางคนบอกไอเฮียยกให้ วาดร้ายในเรื่องนอกเรื่องไม่ร้ายไม่มีลวดลายกะลอน แม่คิ้วโกงโกงฟังโกงกันก่อนผมไม่กะลอนเลวร้าย ไม่มีดาวร้ายออกมาหาเรื่อง พระเอกจะไปเคืองกับใคร กับใคร ผมเองมีชื่อไหวคน ทุกๆวันนี้ เป็นนักเลงหัวไม้ แต่ชอบผู้หญิง คนบ้านเดียวกัน นามว่าน้ำค้าง วันนี้มีงานวัด จะไปเที่ยวงานวัดถ้าหากว่าเจอน้ำค้างวันใดเลยก็จะขอเป็นเมียทันที ไม่มัวลีโลดาวร้ายล่างไม่เล็กเดี๋ยวจะดูพระเอกหน้าอ่อน ว่าผมเป็นกองเข้าโลงก่อนโปรดฟังนุสรป่าใส ไม่มัวชักช้าเล่นให้กระชับพอลองปุ๊บปั๊บรีบไป
อีกนิดเดียวจะถึงงานวัดแล้ว รีบไปก่อนเดี๋ยวแม่มารอ เจอใครอีกแล้วเนี่ย วันนี้จะถึงไหมเนี่ยจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้
น้ำค้าง วันนี้มาเที่ยวงานวัดเหรอ
จ้า
รู้ไหมว่ามีคนแอบชอบแอบรักน้ำค้างอยู่
ใครเหรอจ้า
ก็พี่คนนี่ไงที่แอบรักน้ำค้าง
พี่รักฉันเหรอ
ใช่พูดกันง่ายๆเลยว่า ไอ้คนคนนี้ต้องการอยากได้น้ำค้างเป็นเมีย
อยากได้ฉันเป็นเมีย
ใช่
ได้ฉันจะให้ ถอยทางฉันไป
เห็นตัวโกงทำเก๊กพอเห็นพระเอกแล้วยิ้มเอายิ้มเอา
เบื่อไอ้ขุนมาคนนึงแล้วนะ
เห็นแล้วตัวโกงทำเก๊กพอเห็นพระเอกแล้วยิ้มเอายิ้มเอา โอ้แม่ช่อสะดาวเอ้ยโอ้แม่ช่อสะดาวอยากได้น้องสาวเป็นหมอเอียเมีย
ถอยทางฉันไป
ทำไมรักปั้ม
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
อะไรว่ามาขวางทางเนี่ย
หน้าหนาวก็หอน หน้าร้อนมึงก็เห่า หมกมัว มัวเมา หน้า มือ สติยังปั๊ม ใจดำปึ๊ด ตัณหาหน้ามือพวกหมู่
ถึงมึงจะเก่ง
ช่วยด้วยนะคะ
กูไม่เก่งไม่กิ่ง นี่หรือสมิง ลิเก สมิงหรือมา กูไม่โมเมเฮ้ยอย่ามามินเมพวกหมู่
กูเป็นสมิงแต่มึงแค่ลิงสแม แล้วจะไปตอบแม่ มึงทำไม อยากรู้เสือสิง สมิงใช่ไหมกูนี้สมิงกูไม่ใช่หมู
ถามจริงๆว่าสมิงหรือมา
กลับไปถามบรรดาคนดู
หมูก็จะหามเอาคานเข้ามาสอดถอยทางไปดีกว่า
เราไม่ถอย ทำย่ำยีผู้หญิงเช่นนี้ เราเป็นลูกผู้ชายเรารับไม่ได้ถ้าอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาแล้วก็ ข้ามศพกันไปซะก่อนสิ
ระวังตัวด้วยนะคะ
ขณะที่กำลังติดตามรับชมการแสดงจากลิเก สุภัสราพันธุรัตน์ ในเรื่อง
คุณคะ
จาก บ้านนา
ไม่ต้องตามแล้ว ป่านเนี้ยหนีเพ่นไปไหนตอนไหนแล้วจ้า
นี่ถ้าคุณไม่ห้ามไว้ ผมจะฟันไส้หัวแบะเชียว ไอ้ผู้ชายแบบนี้เกลียดนักชอบย่ำยีผู้หญิงที่ผมไม่ชอบ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเอาไว้ว่าแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยคุณไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมคะ
ผมเองไม่ใช่คนที่นี่ ผมเป็นคนในกรุง เดินทางเข้ามาที่บ้านทุ่งลุยลายในวันนี้ต้องการที่จะมาเก็บดอกเบี้ย ถามจริงๆเถอะแม่คุณ รูปร่างหน้าตาก็ดีกำลังจะเดินทางไปไหนเนี่ยฮะ
พอดีว่ากำลังจะไปงานวัดนะจ๊ะ
อ๋อกำลังจะไปงานวัดไม่คิดเลยนะว่าบ้านทุ่งลุยลายจะมีไอ้พวกหัวไม้นักเลงเยอะถ้าหากว่าฉันมาไม่ทัน ชีวิตเธอคงหาไม่แน่นอน เธอรู้ไหม ว่าฉันเอง มีชื่อว่าเสียอาคม
เป็นเสียเหรอคะ
ใช่
โหถึงว่าแต่งเนื้อแต่งตัวดูหรูหรา
แล้วเจ้ามีชื่อว่าอะไรเราอยากจะรู้ยิ่งนัก
ฉันเองมีชื่อว่าน้ำค้างค่ะ
มีชื่อว่าน้ำค้าง รูปก็งามนามก็เพราะ ผิวพรรณก็ดี ไม่ผิดกับผู้หญิงในกรุงเลยแม้แต่สักนิดเดียว น้ำค้าง พี่ถามน้ำค้างสักนิดเถอะ พี่อยากจะรู้ น้ำค้างน่ะมีพ่อมีแม่ไหม มีพี่มีน้องหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวขอคุยกับตัวเองสักแป๊บหนึ่ง
เอาน้ำค้างทำไม
พ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าน้ำค้างบอกไปนะว่าน้ำค้างมีพ่อมีแม่ต้องไม่ได้ไปเป็นดาราอยู่ในเมืองแน่เลย น้ำค้างไม่มีพ่อมีแม่หรอกจ้า น้ำค้างเกิดมาจาก
น้ำค้างไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วน้ำค้างเกิดมาได้ยังไง
กระบอกไม้ไผ่จ้า
เดี๋ยวนะ บอกว่าเกิดมาจากอะไรนะ
กระบอกไม้ไผ่จ้า
กระบอกไม้ไผ่
จ้า
มันมีด้วยเหรอ
มีสิจ้านี่ไง
แน่ใจนะว่าไม่มีพ่อมีแม่
แน่ใจจ้า
เอาอย่างนี้สิน้ำค้าง ในเมื่อน้ำค้างอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีพ่อมีแม่ ถ้าเป็นผู้หญิงบ้านนอกคอกนาแบบนี้ รับรองชีวิตไม่สวยหรูแน่นอน เอาอย่างนี้สิน้ำค้าง ไปอยู่กับเสียอาคมไหม ผิวพรรณของน้ำค้าง ดูไม่ผิดกับผู้หญิงในเมือง ไปปรับปรุงแต่งอีกสักนิดอีกสักหน่อย คงจะสวยพอๆกับอ้ำพัชราเลย
น้ำค้างถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะเสีย
พี่นะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะ
อะไรเหรอจ้า
ที่พี่ไม่บอกกับเจ้า พี่เนี่ยเป็นโมเดลลิ่ง หาดาราไปเล่นหนัง
แล้วอย่างน้ำค้างเนี่ยพอเป็นได้ไหม
สบายมากสบายมาก อย่างน้ำค้างนี่เดี๋ยวพี่พาไปปรับปรุงแต่ง
จริงเหรอจ๊ะ
เติมนู่นนิดเติมนั่นหน่อย ใส่สัก 400-500 ซีซีนี่คงจะแบบสวยงามมาก
จริงนะคะเสีย
ไอเรื่องนี้เสียถนัดมันเป็นทางของเสีย
จ้า
น้ำค้าง เอาอย่างนี้ ถามจริงๆ มีแฟนไหม
ไม่มีจ้า
ถ้าไม่มี แลน้ำค้างเตรียมไปเก็บเสื้อผ้า วันพรุ่งนี้เราเจอกัน แล้วเราเข้ากรุงเทพด้วยกัน
จะเสียน้ำค้างจะรีบเก็บเสื้อผ้าไปนะจ้า
จ้ะ
แล้วเจอกันจ้า
พี่ เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจ ไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขา บูชา
พี่ เอารักมาส่ง จากใจซื่อตรงของคำมัน ไม่พันว่าจา รักกว่าน้ำดินและฟ้า หญิงทั่วทั้งโลกา อย่าปรารถนา ใครเกิน
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ข่มใจ ตัดความเก้อเขินฟังนะเจ้า พี่รักน้องยาวเรือเกินจะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึงรำไป
พี่ นำรักมาสู่ใช่ไหม ยามลูเพราะมีคู่ ข้างใคร ซ้ำไว้ เขา ร่มมือ ดังเป็นไข้
ทำไมอะ
ช่วยรับรักษาใจ ให้เขารอดตายเถิดนา